รายการไอซ์วันนี้นะครับเรามีการทดลองง่ายๆที่เราสามารถใช้ของใกล้ๆตัวเราในครัวเรือนอย่างนี้นะครับมาทำการทดลองผมมาแนะนำผู้ช่วยตัวน้อยของผมนะครับวันนี้ผู้ช่วยตัวน้อยของผมชื่อน้องอะไรเอ่ย
น้องแทนเด็กชายธนรัตน์สิริพิสุทธิ์
โอเคนะครับน้องแทนครับถ้าเกิดว่าพี่มีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็มาแบ่งครึ่งอย่างนี้นะ น้องแทน กระดาษสองแผ่นนี้มีพื้นที่เท่ากันไหมครับ
เท่ากัน
เท่ากันเนาะแล้วถ้าเกิดกระดาษเนี่ยตัดครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับอ่าเอากรรไกรเนี่ยมาตัดครึ่งหนึ่ง เราก็จะได้กระดาษสองแผ่นที่มีพื้นที่เท่ากันถูกไหมครับ แล้วคราวนี้เนี่ยแผ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ พี่มาม้วน เป็นวงกลมอย่างนี้นะแล้วก็ติดสกอตเทปอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยก็ม้วนเป็นวงกลมอย่างนี้เหมือนกันแต่เป็นทรงสูงนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับนะครับทรงกระบอกสองทรงถูกไหมครับอันหนึ่งสูง อันหนึ่งจะเตี้ยกว่าน้องแทนคิดว่าทั้งสองกระบอกเนี่ยสามารถที่จะใส่ปริมาณของทรายได้เท่ากันไหมครับ
เท่ากัน
เท่ากันเหรออ้าวถ้าสงสัยว่าเท่ากันหรือไม่เราต้องทำยังไงครับ
ก็ทดลอง
ทดลองถูกต้องเก่งมากคราวนี้เนี่ยวิธีการที่จะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือว่าเราเอาทรงกระบอกอันเตี้ยเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางมันจะมากมันจะเอ่อมากกว่าถูกไหมครับเราก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปข้างในเนาะน้องแทนบอกว่าเท่ากันใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับตักทรายลงไปในนี้แล้วครับค่อยๆตักลงไปนะ จนมันเต็ม โอเคนะครับ ยี่สิบเอ็ด โอเคนะ
ยี่สิบขึ้นได้มั้ง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดช้อนอาแทนเอามือดึงออก เต็มไหมคราวนี้คิดว่า
ไม่ บอกแล้วไม่ถึง
ไม่เต็ม เอาตักกี่ช้อน หนึ่ง สองเอาดีๆครับหกแล้ว
อืมอืมอืม
อืมโอ้เห็นไหม หลายช้อนเลยเนาะ ขาดเหลือกันเยอะเหมือนกันนะแทนนะ
อืม
ใช่ปะทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่รู้
อ้าวถ้าไม่รู้ก็ต้องไปหาคำตอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค การที่ทรงกระบอกทั้งสองแบบมีความจุไม่เท่ากันทั้งทั้งที่ทำจากกระดาษขนาดเท่ากันเป็นเพราะความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ระหว่างพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับความจุหรือปริมาตรของทรงกระบอกนั่นเองครับโดยมีหลักว่าทรงกระบอกจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีพื้นที่เท่ากันเมื่อเพิ่มความสูงของทรงกระบอกมากขึ้นความจุจะยิ่งน้อยลงไงล่ะครับ เป็นไงครับจากคำถามง่ายๆอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าน้องๆรู้สึกสนใจแล้วก็พยายามที่จะสังเกตและหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับก็จะทำให้รู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็มีความสนุกสนานมากเลยใช่ไหมครับ